สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอีกวันหนึ่งนะครับ พระคัมภีร์วันนี้เนี่ยอ่านเสร็จแล้วทำให้มีข้อคิดถึงตัวเองมากเหลือเกินนะ ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเนี่ยนะครับ พระคัมภีร์วันนี้อยู่ในวิวรณ์บทที่3ข้อ19 20นะครับวิวรณ์บทที่3ข้อ19ถึง20พูดอย่างนี้บอกว่าพระเยซูเรารักใครเราก็ตักเตือนและตีสอนเขา เพราะฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้นและกลับใจใหม่ นี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู เราจะเข้าไปหาเขา และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา พระคัมภีร์ข้อนี้ให้เป็นคำเตือนของพระเยซูนะครับ เป็นจดหมายถึงคริสตจักรแห่งหนึ่ง ในพระธรรมวิวรณ์เนี่ย แล้วก็พระเยซูได้เตือนคริสตจักรแห่งนั้น แล้วก็เพราะว่าคริสตจักรแห่งนั้นอยู่ในความบาปมากเลย แล้วพระเยซูก็เตือนเขา ข้อ19พูดชัดเลย พระองค์บอกว่าพระองค์รักใครก็จะตักเตือน บวก ถ้าตักเตือนแล้วไม่ฟังก็ตีสอนเขา เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อพระเจ้าเนี่ยนะครับ เราจำเป็นต้องมีความกระตือรือร้นที่จะกลับใจใหม่ ในการกระตือรือร้นที่จะติดตามพระเจ้า กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้จากพระองค์นะ เพื่อเราจะไม่ต้องถูกตี แล้วถ้าหากว่าเราผิดพลาดก็ให้เรารีบกลับใจใหม่นะครับ เสร็จแล้วพระเยซูพูดแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าพระเยซูอยากให้เราทุกคนกลับใจใหม่จากความอ่อนแอ จากความผิดพลาดของเรานะ จากความไม่ตั้งใจ จากอารมณ์ที่โมโห แล้วก็หรือความโกรธที่ไม่รู้สึกตัว หรือความน้อยใจ หรือจากเวลาที่เราเจ็บป่วยแล้วจิตใจของเราเนี่ยมันตกลงอ่ะ มันดาวลงไปเลยนะ มันรู้สึกไม่มีกำลังไม่เข้มแข็ง เวลานั้นก็จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าล่ะ เวลานั้นก็บางครั้งอาจจะต่อว่าพระเจ้าด้วยซ้ำไปนะ ก็เราก็ต้องกลับใจใหม่ เราจำเป็นต้องกระตือรือร้นในการติดตามพระเจ้าจริงๆนะครับ เชื่อฟังพระเจ้าจริงๆ บางคนอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับสุขภาพ แต่บางคนเกี่ยวกับความรักสนุก แล้วทำให้เขาไม่อยากติดตามพระเจ้า บางคนอยากตามใจตัวเอง บางคน รักโลกนะครับของสิ่งของในโลกมากมีความโลภมีความรู้สึกว่าถ้าหากว่า เราต้องร่ำรวยเราต้องมีอำนาจต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับที่โลกมีแต่เราไม่มีความรักของพระเจ้าเลยอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ต้องกลับใจใหม่นะครับ นะบางคนก็ที่ใจร้อนมุทะลุก็จะต้องทำร้ายคนอื่นนะทำ ไม่ว่าด้วยวาจาหรือด้วยกำลังด้วยฝ่ายร่างกายเนี่ย คือ พระเจ้าอยากให้เรา ติดตามพระองค์ดีๆ นะให้เรารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง แต่พระเจ้าก็พระเยซูก็ยินดีที่จะเตือนเราแล้วก็การตีสอนก็คือช่วยเราให้เรา กลับมาในทางที่ถูก พระองค์ก็ให้เหตุผลอย่างนี้บอกว่าเรากลับใจได้นะพระเยซูกำลังยืนรออยู่ที่หน้าประตู ใช่ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่น่าสนใจว่า นี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตูถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาเขา จริงๆในบริบทตรงนี้เนี่ยเขียนถึงคริสตจักรนะครับผู้เชื่อ แต่ทำไมผู้เชื่อ ของคริสตจักรแห่งนี้ พระเยซูไปอยู่ข้างนอก พระเยซูไม่ได้อยู่ในจิตใจของเขาแล้วเหรอ ประตูใจของเขาปิดแล้วก็ไล่พระเยซูออกมา พี่น้องถ้าพระคัมภีร์ข้อนี้เกิดขึ้นกับเราเนี่ยนั่นหมายความว่าโอ้เราอันตรายแล้วนะเราหลายครั้งการมีชีวิตของเราอ่ะ เราเอาพระเจ้าออกจากชีวิตของเราเราลืมพระเจ้าเลยอยู่ข้างนอกเลยพระองค์อย่าเพิ่งมายุ่งกับเราในชั่วโมงนี้เพราะเรากำลังรักสนุกเรากำลังทำบาปเรากำลังโมโหเรากำลังระบายอารมณ์และความรู้สึก ใส่คนอื่นอย่างเต็มที่ นะ มันน่าคิดอยู่ว่าคริสเตียนคนคนหนึ่งที่เป็นคริสเตียนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ย เชื่อพระเจ้าจริงๆทำไมปล่อยให้พระองค์อยู่ข้างนอกแล้วยืนเคาะประตูรอการกลับใจรอการที่จะเชิญพระเยซูเข้ามาเป็นเจ้าชีวิตอีกทีหนึ่ง นะแต่จริงๆข้อนี้ทำให้เห็นบอกว่าพระเจ้ามีพระเมตตามาก พระองค์เนี่ยยืนรออยู่ที่ประตูเลย แล้วก็เคาะประตูอยู่ พร้อมที่จะ ช่วยเหลือเรา ในข้อที่19จึงบอกว่าฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้นรีบกลับใจใหม่ซะกระตือรือร้นที่จะเปิดประตูกระตือรือร้นที่จะพบกับพระองค์ นะโดยปกติเนี่ยถ้าเราทำบาปเนี่ยนะครับเราก็จะกลัวพระเจ้าเราก็จะไม่กล้าพบกับพระเจ้า นะดูจากอาดัมเอวาที่เขาทำบาปเขาก็หนีพระเจ้าไป เอาไปซ่อนตัวแต่พระเจ้าก็รู้อยู่นะครับ พระเจ้าก็รอโอกาสให้เขา กลับใจใหม่ พระองค์ถามว่าอยู่ที่ไหนไม่ใช่พระองค์ไม่รู้พระองค์รู้อยู่ นะแต่พระองค์รอโอกาสให้เขา สารภาพบาปขอโทษพระเจ้า นะเช่นเดียวกันเราเองก็เหมือนกันนะครับ เราที่จะเป็นคริสเตียนน่ะหลายครั้งเราทำผิดพลาดเนาะ หลายครั้งเรา ไม่ได้สนใจเรื่องของพระเจ้าเราไม่มีความกระตือรือร้นในการที่จะติดตามพระเจ้าในการเชื่อฟังพระคัมภีร์ แต่เราคิดว่าเราทำดีแล้วไง ทำไปทำมากลายเป็นว่าพระเยซูอยู่ข้างนอกใจของเราอยู่นอกคริสตจักรของเราและพระเยซูกำลังเคาะประตู เปิดประตูให้เราหน่อย นะ ถ้าใคร กลับใจใหม่ใครมีความกระตือรือร้นที่จะติดตามพระเจ้าและกลับใจใหม่และเปิดประตูรับพระเยซูพระองค์บอกว่าพระองค์จะเข้าไปหาเขาแล้วก็จะสามัคคีธรรมกับเขาจะกินข้าวกับเขาและเขาจะร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์ จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกลับคืนมานะจะมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้ากลับคืนมา ซึ่งเราที่เป็นผู้เชื่อควรจะมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ถูกต้องกับพระเจ้า นะเราถึงจะได้ อะไรมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ และพระองค์ก็ พอพระทัยในชีวิตของผู้เชื่อที่พระองค์เอาตัวเองไปตรึงบนไม้กางเขนแล้วไถ่มาเนี่ยและพระองค์พยายามช่วย คนเหล่านั้นที่ผู้เชื่อทุกคนเนี่ย นะที่จะมีชีวิตที่บริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากขึ้นและเป็นพระพรมากขึ้น แต่หลายครั้งเนี่ยในมุมของชีวิตของเราเราไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นในการที่จะติดตามพระเจ้า เรามักจะพูดคำเดียวว่าเหนื่อยขี้เกียจ นะไม่รู้จะอธิษฐานอะไร นะไม่มีเวลา เราไม่มีความกระตือรือร้นที่จะติดตามพระองค์ที่จะรอพบพระองค์ที่จะเปิดประตูให้พระองค์เข้ามาอยู่กับเราคุยกับเรา ในการเฝ้าเดี่ยวที่นั่นห้องนั้นมีระหว่างเรากับพระเยซูและเราได้พูดคุยกับพระองค์และพระองค์ได้สอนเราได้พระองค์ได้หนุนใจเราพระองค์ได้ชี้ทางให้เราแต่หลายครั้งเรา บอกว่าเราไม่มีเวลา เราเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ ผัดไปเรื่อยๆอ่ะ นะเดี๋ยวเอาไว้ว่างก่อนตอนนี้ยุ่งอยู่ เราก็ให้พระเยซูรอ นะรออยู่ที่หน้าประตูเลย นะถึงเวลานัดเราก็ไม่มา เวลาที่ต้องพบกับพระองค์เราก็ไม่มาอธิษฐานเราก็ไม่มาอ่านพระคัมภีร์เราก็ไม่มานะ ไปนมัสการก็ดูก่อนว่าวันนี้ว่างไหม อย่างเนี้ยพระเยซูยืนเคาะอยู่ที่หน้าประตูคนเหล่านี้ไม่มีพระเจ้าหรือเปล่าหรือ อยากจะตามใจตัวเองหรือเปล่า นะขอพระเจ้าช่วยเรานะข้อนี้เตือนเรามากๆเลยพระองค์บอกว่าพระองค์รักใครพระองค์ตีสอนคนนั้นตักเตือนและตีสอนคนนั้นนะ แล้วคนคนนั้นก็จะได้รับการสั่งสอนที่มาจากพระเจ้า ใช่ เราก็ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเป็นคริสเตียนที่ <laughs> ไม่ต้องเจ็บตัวนะอย่างในพระธรรมอิสยาห์เนี่ยก็พูดกับคนอิสราเอลบอกว่าพระเจ้าบอกว่าจะให้ตีที่ไหนอีกตั้งแต่หัวถึงเท้าเนี่ยเต็มไปด้วยรอยแผล นะแล้วก็ไม่ยอมให้ทายาด้วยแล้วมีที่ไหนว่างให้ตีอีกอิสราเอลดื้อมากในสมัยของพระคัมภีร์เดิมตอนนั้นนะแล้วพระเจ้าก็ให้อิสยาห์เขียนในเนี้ยพูดแบบนี้เลยนะ เราไม่ยอมหลายคนดื้อกับพระเจ้าอย่างนี้เลยนะไม่ยอมกลับใจใหม่พระองค์เรียกแล้วก็ไม่กลับใจใหม่พระองค์ตีแล้วก็ยังไม่กลับใจใหม่ นะพระองค์ยังยืนเคาะอยู่ที่ประตูเขาก็ไม่มาหาพระองค์เขาไม่ทูลพระองค์ เขาไปหาคนอื่น เขาไปใช้เวลากับสิ่งอื่นแต่เขาไม่มาหาพระเจ้าไม่เปิดประตูให้พระเจ้าเข้ามาแล้วบอกว่าเขาต้องทำยังไงให้พระเจ้าเข้ามาแล้วได้คุยกับพระองค์ได้ทูลพระองค์ทุกเรื่อง พระองค์จะช่วยเขาพระองค์จะเข้าไปมีความสัมพันธ์กับเขาแล้วพระองค์จะให้คำแนะนำกับเขา ให้เขาได้พักผ่อน นะได้กินอาหารพระองค์จะกินอาหารร่วมกับเขาเลย พี่น้องครับวันนี้เราพระเยซูอยู่นอกใจเราหรืออยู่ในใจเรา อยู่นอกชีวิตของเราหรืออยู่ในชีวิตของเรา พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์รักใครพระองค์ก็เตือนแล้วก็ตีสอนคนนั้นนะ หนุนใจให้เรามีความกระตือรือร้นที่จะติดตามพระเจ้า แสวงหาพระเจ้าแล้วกลับใจใหม่ถ้าเราล้มลงรีบลุกขึ้นทันที นะพระองค์รออยู่พระองค์เคาะประตูอยู่เปิดประตูให้พระองค์เข้ามาสิให้พระองค์ได้ช่วยเราให้พระองค์เป็นพระเจ้าที่ครองจิตใจของเรา เราจะได้มีสติเราจะไม่เสียใจจนเกินไปและเราเองก็จะมีสติปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆความหนักใจหลายๆเรื่อง และความชื่นชมยินดีและสันติสุขที่เกินความเข้าใจจะเข้ามาในจิตใจของเรา มาจากพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราเอง นะครับ จะมีความกระตือรือร้นติดตามพระเจ้า ถ้าผิดพลาดกลับใจใหม่และเรายินดีเปิดประตูให้พระเยซูเข้ามาในชีวิตเราและมีความสัมพันธ์ที่ดีที่เป็นพระบิดากับลูกพระเจ้า กับผู้ทาสของพระองค์ขอพระเจ้าช่วยเราจริงๆนะครับเรา อธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าช่วยเราคริสตจักรทุกแห่งผู้เชื่อทุกคนพระองค์เจ้าข้าไม่เพียงแต่คริสตจักรแม่สายแต่ทุกๆที่ที่เชื่อในพระองค์ทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะระมัดระวังชีวิตของเราจะไม่ชีวิตของ เราทั้งหลายจะไม่ผลักพระองค์ออกไปนอกบ้านนอกจิตใจของเราแต่เราจะให้พระองค์เป็นพระเจ้าแล้วก็ช่วยเหลือเรา เราจะเปิดประตูต้อนรับพระองค์ถึงเวลานัดเราจะมาหาพระองค์ ขอพระเจ้าอยู่กับเราทั้งหลายด้วยเราขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าให้เรามีความกระตือรือร้นที่จะติดตามพระองค์หากเราทำผิดพลาดไปขอนำการกลับใจมาให้เราไวต่อการสอนการเตือนของพระเจ้าขอพระเจ้าอยู่กับเราและเมตตาเราทุกคนด้วยเราจึงขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะเปิดประตูรับพระเยซู แล้วมี การสามัคคีธรรมกับพระองค์ด้วยกันนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ